ฝนชุดใหญ่มาแล้วก่อนพายุเข้ามีท่วมแน่สวัสดีค่ะวันพฤหัสบดีที่ 4 สิงหาคม 2565 มาติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายว่าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นในบริเวณทะเลจีนใต้ในช่วงวันที่ 7-8 สิงหาคมนี้ แต่ก่อนจะถึงในช่วงเวลานั้นจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ 96W เกิดขึ้นในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนจึงทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้าปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงมากขึ้น รวมไปถึงร่องมรสุมที่เริ่มเคลื่อนตัวต่ำเข้ามาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจึงทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนตกหนักกันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 9 สิงหาคม 2565 โดยจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบริเวณจังหวัดใดบ้างอีกทั้งหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะพัฒนาตัวเป็นพายุที่อยู่ในบริเวณทะเลจีนใต้จะมีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปในทิศทางใดไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมินขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ในค่ำคืนที่ผ่านมาในบริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันตกภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางและตอนล่างภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ตอนกลางมีฝนตกกระจายตัวเกิดขึ้นในหลายพื้นที่เป็นที่ชื่นใจของใครหลายๆท่านซึ่งในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมามีอากาศเย็นสบายนอนหลับฝันดีกันใช่ไหมคะซึ่งลักษณะอากาศในบริเวณพื้นที่ทุกท่านเป็นเช่นไรอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะส่วนพื้นที่ใดที่ยังไม่ได้รับฝนก็ไม่ต้องกลัวไปนะคะเพราะว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฝนจะครอบคลุมและกระจายตัวได้เกือบทุกพื้นที่ของประเทศยกเว้นในบริเวณภาคใต้ตอนล่างเท่านั้นที่จะมีฝนลดลง จากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าในช่วงบ่ายของวันนี้จะมีฝนกระจายตัวเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ตั้งแต่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนเนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำ 96W ที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนดึงให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงมากขึ้นพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับร่องมรสุมที่เคลื่อนตัวเข้ามาพาดผ่านในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนตกชุกอย่างหนาแน่น เมื่อดูโมเดลสภาพอากาศต่อไปในช่วงเย็นถึงค่ำจะเห็นได้ว่าฝนยังคงกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในทุกภาคโดยจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะในช่วงดึกๆบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่โดยการคาดหมายของกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายเอาไว้ว่า ในบริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีและนครปฐมอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 5 สิงหาคม 2565 ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยยังคงถูกปกคลุมด้วยมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังค่อนข้างแรงพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่เริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาอยู่ในบริเวณอ่าวตังเกียและประเทศเวียดนามตอนบนซึ่งยังคงทำให้ร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากอิทธิพลดังกล่าวจึงยังคงทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้ตั้งแต่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนโดยจะมีฝนตกเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำและดึก โดยเฉพาะในวันที่ 6 สิงหาคม 2565 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้นอีกทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากต่อเนื่องกันแบบยาวๆและฝนจะเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ช่วงเช้าสายบ่ายเย็นค่ำและดึก ซึ่งสามารถเกิดได้ทุกช่วงเวลาเลยนะคะซึ่งจะตกแบบยาวๆตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 9 สิงหาคม 2565 หลังจากนั้นในวันที่ 10 สิงหาคมบริเวณประเทศไทยจะเริ่มมีฝนลดลง เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งเตือนเอาไว้ว่าในช่วง 10 สิงหาคมนี้จะเริ่มพัฒนาตัวมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้นอีกทั้งยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำในบริเวณประเทศอินเดียที่มีการพัฒนาตัวมีกำลังแรงซึ่งอาจจะเป็นพายุไซโคลนได้เช่นกันโดยพายุทั้งสองลูกต่างแย่งกันดึงดูดเอาความชื้นเข้าไปหล่อเลี้ยงตัวพายุของแต่ละลูกจึงทำให้บริเวณประเทศไทยจะมีฝนลดลงแต่จะกลับมามีพื้นที่ที่มีฝนตกหนักอีกครั้งในช่วงวันที่ 11 สิงหาคมเป็นต้นไปซึ่งหลังจากที่พายุได้สลายตัวไปแล้วโดยจะทำให้บริเวณประเทศไทยกลับมามีฝนตกหนักอีกครั้งหนึ่งในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งจะได้รับอิทธิพลจากพายุที่สลายตัวไปแล้ว ส่วนในบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมนั่นเองจึงทำให้กลับมามีฝนตกหนักอีกครั้งหนึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวจึงขอแจ้งข่าวนี้ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบเอาไว้ก่อนล่วงหน้าหากมีเหตุการณ์ใดเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นเส้นทางของพายุหรือการเปลี่ยนแปลงของปริมาณฝนแอดมินจะรีบนำมาแจ้งเตือนให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไปค่ะสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารที่เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ